อย่าขู่ลูกถ้าไม่อยากให้เขาเก็บความกลัวไว้คนเดียว เคยไหมคะ เผลอพูดกับลูกว่า ถ้ายังดื้อเดี๋ยวแม่จะทิ้งนะ คำพูดเล่นๆแค่ประโยคเดียว อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตลูกเลยนะคะ พ่อแม่หลายคนขู่ลูกเพราะหวังดี อยากให้เขาหยุดร้อง หยุดซน หยุดดื้อ แต่รู้ไหมคะว่าประโยคอย่าง เดี๋ยวแม่ไม่รักนะ หรือเดี๋ยวโดนดีแน่ หรือเดี๋ยวแม่หนีไปเลย มันไม่ได้ทำให้เขาเข้าใจค่ะ แต่มันทำให้ลูกกลัว เด็กที่โตมากับคำขู่จะเรียนรู้ว่า ความรักเท่ากับความกลัว เขาจะไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ และสุดท้ายเขาจะกลัวแม้กระทั่งตัวเอง ฝากไว้นะคะ ลูกไม่ได้ต้องการพ่อแม่ที่ดุที่สุดค่ะ แต่เขาต้องการพ่อแม่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ใจเบาเบา แค่ฟังก็เบาใจ